สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ ก็ วันนี้ก็ก่อนจะนอนเนาะก็มีข่าวดีมาบอกข่าวดีสำหรับแพรนะคะ ก็ ตั้งแต่คลิปแรกที่แพรเล่น Socialcam มาจนถึงวันเนี้ยก็รวมแล้ว สามสิบเก้า week ซึ่งก็ราวๆ เก้า เดือนกว่าๆ ประมาณอาตีเป็น สิบ เดือนแล้วกันนะคะแพรเล่น Socialcam มา แล้วแพรก็ไม่เคยคิดว่าจะมีคนดูเราอะไรมากมายขนาดนั้น เพราะแพรก็อัดไปตามภาษาสนุกๆเนาะเหมือนแบบเรารู้สึกอยากอัดอะไรเราก็อัดอะเออเพื่อนเรา อยากเห็นอะไรเราก็ทำอะไรเงี้ยค่ะ แล้วอยู่ๆยอดวิวมันก็ค่อยๆเพิ่มขึ้น ยอด follow มันก็เพิ่มขึ้น ซึ่งแพรก็ดีใจมากเนาะเพราะว่ามีคนเข้ามาดูเราแล้วเขาก็ คอมเมนต์อะไรดีๆอ่ะแพรได้รับคอมเมนต์ดีๆเยอะมากนะคะ แล้วก็ มันทำให้เราแบบมันเป็นเหตุผลหนึ่งที่เราหยุดอัดไม่ได้อ่ะอืมก็ ตอนนี้ยอด follow ของแพรนะคะ ก็ครบ หนึ่งพัน แล้วนะคะ พันเจ็ดร้อย ณ ปัจจุบันณตอนนี้เลย ซึ่งรู้สึกดีมาก เดี๋ยวจะพาพลอยไปเลี้ยงข้าวนะคะ พาพลอยไปเลี้ยงข้าวไม่ได้เกี่ยวอะไรกันแต่แบบเรายินดีอะนึกออกว่าก็แบบเอออยาก รู้สึกดีนะ ขอบคุณทุกๆ follow เลยนะคะ ก็ไม่ว่าทั้งคนที่เคย follow หรือว่าคนที่แบบ unfollow ไปแล้วก็ตามแต่ขอบคุณมาก เพราะว่า คุณเป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่ทำให้แพรไม่หยุดอัดเนาะ ก็วันนี้เพิ่งเลิกงานนะคะ ไปทำงานตั้งแต่แปดโมงเช้ายาวจนถึงสามทุ่มเลย ก็เลยไม่มีเวลาจะได้มาพูดมาคุยด้วยนะคะ แต่ก็ก่อนจะนอนก็มาบอกว่า ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ถาโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่หาไม่ได้จากที่ไหน ก็รู้ดีว่าไม่พอ แต่ขอทำให้ดีที่สุด ก็ขอบคุณนะคะ ทุกๆ follow เลยจริงๆ มันแฮปปี้เนาะ บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ ไปนอนก่อนน้องทิพย์ก่อนนะ